ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมาสอนเรื่องเกี่ยวกับการหาปริพันธ์ของฟังก์ชันตรีโกณมิติกันค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะ เราก็มาทบทวนเอกลักษณ์ตรีโกณมิติที่ควรรู้กันก่อนค่ะ ซึ่งเราก็จะได้ใช้บ่อยเนาะในเรื่องนี้นะคะ ก็คือการหาปริพันธ์ในฟังก์ชันตรีโกณมิติค่ะ ค่ะสำหรับเอกลักษณ์ข้อแรกนะคะ ก็คือไซน์กำลังสองบวกคอสกำลังสองเท่ากับ1นั่นเองเนาะหรือว่าเราก็สามารถที่จะย้ายข้างมันนะคะ ให้กลายเป็นแบบนี้ได้ก็คือเป็นไซน์กำลังสองเซตาเนาะเท่ากับ1ลบคอสกำลังสองเซตาอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือเราย้ายไซน์ไปก็ได้เนาะก็ได้เป็น cos กำลังสองเซตานะคะ เท่ากับ1ลบไซน์กำลังสองเซตาอย่างนี้ก็ได้ค่ะ จากนั้นเนาะข้อที่2ก็คือเซกกำลังสองเซตาเท่ากับ1บวก tan กำลังสองเซตานะคะ อันนี้เนี่ยหายังไงเอ่ย ก็คือหลักๆเนี่ยก็จะเป็นการที่เอาสมการที่1ใช่ไหมคะ หารด้วย cos นะคะ เอา1เนี่ยหารด้วย cos เซตาทั้งสมการนะคะ ข้างบนอันแรกใช่ไหม ถ้าหารแล้วเนาะไซน์หาร cos ก็ได้อะไรเอ่ย tan ขออภัยหารด้วย cos กำลังสองนะคะไซน์ส่วน cos ก็ได้เป็น tan กำลังสองใช่ไหมคะ cos ส่วน cos ก็เป็น1เห็นไหมนะคะ มันก็จะได้เป็นฝั่งซ้ายเปลี่ยนเป็นฝั่งขวานะคะในข้อ2 แล้วก็1ส่วน cos ก็คือเซกนั่นเองเนาะก็ได้เป็น1ส่วน cos กำลังสองก็คือเซกกำลังสองนะคะ ส่วนข้อ3ล่ะ มันก็คือการเอาสมการที่1นะคะ หารด้วยไซน์กำลังสองเซตาค่ะก็ลักษณะเดียวกันเนาะหารไซน์หารไซน์ใช่ไหมก็คือ1ก็คือเป็นตัวนี้นะคะ ดูทางขวาเนาะ cos ส่วนไซน์ก็ได้เป็น cot นะคะ และก็ฝั่งขวาก็คือ1ส่วนไซน์นะคะ ก็เป็นโคเซกกำลังสองนั่นเองค่ะ ข้อ4ก็คือเป็นไซน์2เซตาเนาะหรือว่ามันก็คืออะไรเอ่ยไซน์เป็นเซตาบวกเซตาเหมือนที่เราเคยท่องนะเป็นไซน์ a บวก b นะคะ เท่ากับอะไรนะไซน์ a cos b บวก cos a sin b ใช่ไหมนะประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะเดียวกันเนาะก็พอบวกกันเนาะก็ได้เป็นสูตรนี้ขึ้นมาค่ะนะคะ ก็เป็น2 sin เซตา cos เซตานะคะ แล้วก็ขอสูตรสุดท้ายก็จะเป็น cos 2เซตาเนาะหรือว่าตอนเด็กที่เราเคยท่องก็คือ cos a บวก b เนาะเท่ากับ cos a cos b ใช่ไหมลบ sin a sin b นะคะ แบบนั้นเนาะก็ได้เป็นสูตรนี้ขึ้นมานะคะ ส่วน 5.1 แล้วก็ 5.2 เนี่ยจะเป็นสมการ 5 นั่นแหละที่เราเอามาเขาเรียกว่าอะไรจัดเปลี่ยนรูปของสมการใหม่นะคะ แค่นั้นเองเนาะจากเดิมที่เป็น cos 2เซตาใช่ไหม แล้วก็หนูดูจากตรงนี้เนาะ ข้างหลังนะคะ มันจะเท่ากับ2 cos กำลัง2เซตาลบ1อ่ะ ลืมบอกนิดนึงว่าที่มาจากตรงนี้ก็คือ มันคือ เขาเรียกว่าอะไร สูตรดั้งเดิมของมันก็คือเป็น cos กำลัง2เซตาลบ sin กำลัง2เซตาใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็คือใช้ สมการที่1มาช่วยเนาะ ใช้สมการที่1มาช่วยก็คือ เห็นปะ มันคืออันนี้ นะ เอามาแทนค่านะคะ แทน sin ให้อยู่ในรูปของ cos เนี่ย แล้วก็จะได้ออกมาเป็น2 cos กำลัง2เซตาลบ1นะคะ แล้วก็ถ้าแทน cos เป็น sin นะ ก็จะได้เป็น1นะคะ ลบด้วย2 sin กำลัง2เซตานั่นเองเนาะ แล้วก็ย้ายข้างนะคะ ย้ายข้างไงก็ แค่เอา1ไปบวก แล้วก็ เอา2ไปหารนะคะ ก็ได้เป็น cos กำลัง2เซตาเท่ากับ1บวก cos 2เซตาส่วน2นะคะ sin กำลัง2ก็จะเท่ากับ1ลบ cos 2เซตาส่วน2เท่านั้นเองค่ะ ค่ะ สำหรับหน้านี้นะคะ เราก็จะมา บอกวิธีนะคะในการหาปริพันธ์ในรูปของ อินทิเกรตของ sin กำลัง m นะคะ x เนาะ sin x กำลัง m คูณกับ cos x กำลัง n นะคะ แล้วก็ dx เนาะ สังเกตว่าอันนี้เนาะ เดี๋ยวจะทบทวนให้นิดนึงว่า ไอ้กำลังตรงนี้เนี่ยมันคืออะไรนะคะ sin m ข้างบนใช่ไหม แล้วก็ x เนี่ยจริงๆมันเท่ากับ sin x แล้วก็ทั้งหมดยกกำลัง m อันนี้พอจำได้อยู่นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ cos n x แบบนี้เนาะ จริงๆมันก็คือการที่เอา cos x นะคะ ยกกำลังด้วย n นั่นเอง โอเคเนาะนะคะ แปลว่า m กับ n นี่คือเป็นเลขยกกำลังของฟังก์ชัน sin และก็ฟังก์ชัน cos นะคะ ที่จะต้องเป็นอะไรเอ่ย ตรงนี้ นะคะ ดู ความหมายของมันเนาะ จะต้องเป็นจำนวนเต็ม ที่มากกว่า0นะคะ อันนี้คือในกรณีที่เราจะใช้นะคะ วิธีการในการหาปริพันธ์แบบนี้นะคะ m และ n จะต้องเข้าเงื่อนไขว่าเป็นจำนวนเต็มที่มากกว่า0คือเป็นลบไม่ได้ โอเคปะ เนาะ คือเป็นลบไม่ได้ นะคะ อันนี้คือตามเงื่อนไขที่เราจะใช้วิธีนี้เนาะ กรณีที่1ถูกแบ่งออกเป็นนี่เนาะ3กรณีด้วยกัน กรณีที่1คือ m เป็นจำนวนคี่ m คือ เลขยกกำลังของ sin เป็นจำนวนคี่นะคะ จะให้เรานะคะใช้ตัวแปร เข้ามาช่วยก็คือวิธีการเปลี่ยนตัวแปรถูกไหมเทคนิคการเปลี่ยนตัวแปรเหมือนบทที่1ที่เราเรียนไปนะคะ u เท่ากับ cos x และใช้สัญลักษณ์ ขออภัยใช้เอกลักษณ์นะคะ sin กำลังสอง x เท่ากับ 1 ลบ cos กำลัง 2x นะคะ ในการจัดรูป กรณีที่ 2 ก็คือ n เป็นเลขคี่บ้างนะคะ ก็คืออีกตัวหนึ่งจะเป็นคู่หรือเป็นคี่ก็ได้ถูกไหมนะ ก็คือโฟกัสของ m และก็ n นะคะ ให้ใช้ตัวแปรเป็น sin x นะคะ u เท่ากับ sin sin x นะคะ และใช้เอกลักษณ์นะคะเป็น cos กำลังสองนะคะ เท่ากับ 1 ลบ sin กำลัง 2x นั่นเองนะคะ ในการจัดรูป กรณีสุดท้ายคือกรณีที่ m และ n เป็นจำนวนคู่พร้อมกันนะคะ เราก็จะใช้เอกลักษณ์เนาะ ตัวนี้ sin กำลังสองนะคะ เท่ากับ 1 ลบ cos 2x ส่วน 2 นะคะ และ cos กำลังสองเท่ากับ 1 บวก cos 2x ส่วน 2 ค่ะ เพื่อลดเลขชี้กำลังของฟังก์ชัน sin และฟังก์ชัน cos ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันในหน้าต่อไปค่ะ ค่ะสำหรับตัวอย่างนี้นะคะ ก็คือการหาค่าของ integral sin x กำลัง3นะคะ คูณด้วย cos x กำลัง2 dx เนาะ ซึ่งให้เราพิจารณาเวลาดูเนาะ ให้ดูหาเลขคี่ก่อน โอเคไหมนะคะ ถ้าเจอ sin กับ cos คูณกันถูกปะดูมีเลขคี่ไหมที่เป็นเลขยกกำลัง อันนี้มีใช่ไหมก็คือ sin นะคะ เป็นเลขคี่ ซึ่งมันตรงกับกรณีที่ 1 กรณีที่ 1 ให้อะไรเอ่ย กำหนดให้นะคะ แทนตัวแปร u เนี่ยเท่ากับ cos x ถูกไหมคะนะโอเค ทีนี้เราก็เริ่มเลยนะคะ ก็คือกำหนดให้ u เนาะเท่ากับ cos x ค่ะ แปลว่าอะไรเอ่ย ถ้าเรา diff 1ครั้งใช่ไหม diff u diff cos ได้อะไร ได้ลบ sin ลบ sin x อย่าลืม dx ด้วยนะคะ จากนั้นเราก็เป็นไงคะ แทนนะคะลงไปในสมการ อันดับแรกคือแทนอะไรเอ่ย แทน sin x dx ก่อนนะคะ แยกกันอย่างนี้ เดี๋ยวอาจารย์ทำให้ดูเนาะ sin 3x นะคะ cos 2x dx จะเท่ากับอย่างนี้ integral ของ sin 2x นะคะ cos 2x แล้วก็คูณด้วยลบ sin x dx นะคะ อันนี้ก็วงเล็บใส่ลบไปด้วยแบบนี้ โอเคไหม ที่ต้องเติมลบเพราะอะไร เพราะว่าคืออย่างนี้ค่ะ เราพยายามจัดรูปให้ได้ตรงนี้เป็น du โอเคไหม แล้วก็ที่เหลือเหลือตรงนี้ไว้ก่อน นะคะ จากนั้นทำยังไงเอ่ย เราก็มันคูณกันอยู่นะคะ เราก็เปลี่ยนทั้งหมดให้อยู่ในรูปของ cos เปลี่ยนก้อนไอ้ก้อนสีข้างหน้านี้นะคะ เปลี่ยน ให้ มีแต่ cos นะมีแต่ cos x วิธีการก็คือเราแทน ด้วยนะคะ เอกลักษณ์ที่ว่า sin กำลัง 2x เนาะเท่ากับ1ลบ cos กำลัง 2x ค่ะ เราก็แทนค่าลงไปเลยเนาะก็เป็น ลบอินทิกรัลของ 1 ลบ cos กำลัง 2x นะคะคูณด้วย cos 2x นะตรงนี้อาจารย์เปลี่ยนเลยเนาะเปลี่ยนเป็น du เลยนะคะตรงนี้ โอเคไหมคะจากนั้นเราก็ทำไงเอ่ยค่อยเปลี่ยนสมการนะคะทั้งหมดให้อยู่ในรูปของ u คืออันไหนเป็น cos เราใส่ u เข้าไปเลยเนาะ ก็เท่ากับลบอินทิกรัลของ1ลบ u กำลัง2คูณด้วย u กำลัง2 du ค่ะโอเคไหมจากนั้นเราก็เป็นไงเอ่ยกระจาย u กำลัง2เข้าไปคูณนะคะได้เป็นลบอินทิกรัล u กำลัง4ขออภัย u กำลัง2นะคะลบด้วย u กำลัง4แล้วก็ du ค่ะโอเคไหมแบบนี้นะคะจากนั้นเราก็เป็นไงคะ อินทิเกรตนะคะอินทิเกรตไปเลยก็จะได้ออกมาเป็นลบในวงเล็บเนาะมีลบอยู่ข้างหน้าด้วยนะคะอย่าลืมอินทิเกรต u กำลัง2ก็ได้เป็น u กำลัง3ส่วน3นะคะลบด้วย u กำลัง4อินทิเกรตก็ได้เป็น u กำลัง5ส่วน5นะคะแล้วเราก็ ค่อยปิดวงเล็บแล้วก็บวก c ทีหลัง นะคะ บวก c แบบนี้ ก็คูณกระจายอันนี้เข้าไปนะคะก็จะได้ออกมาเป็น ได้ออกมาเป็นลบ u กำลัง3ส่วน3บวก u กำลัง5ส่วน5แล้วก็บวก c นะคะจัดรูปแล้วก็ แทนค่า u กลับไปนะคะ ส่วน3บวก c u ของเราตอนนี้คืออะไรเอ่ย cos กำลัง 5x อย่างนี้นะคะส่วน5เพราะ u คือ5ขอโทษ u คือ cos นะคะ ลบด้วย cos กำลัง 3x แบบนี้หารด้วย3และบวก c ค่ะอันนี้ก็จะเป็นคำตอบที่เราได้นะคะ ค่ะสำหรับข้อนี้บ้างนะคะ อย่างที่อาจารย์บอกก็คืออันดับแรกให้เราโฟกัสไปที่เลขยกกำลังของไซน์กับคอสเลยว่าอันไหนเป็นเลขคี่มีไหมนะคะเราเริ่มดูก่อนว่าอันนี้เป็นเลขคี่อยู่ที่คอสบ้างเนาะเป็นตรงกับกรณีที่เท่าไหร่คะกรณีที่2แหละถูกไหมกรณีที่2บอกว่าอะไรให้เราแทน u เป็น เป็นอะไร เป็น sin x เพราะเมื่อกี้แทนเป็น cos ใช่ไหม อันนี้ก็แทนเป็น sin ก็คือตรงกันข้ามอ่ะเนาะ วิธีการก็คืออันไหนเป็นเลขคี่ใช่ปะเราก็แทนอีกอย่างหนึ่งอ่ะเป็น u แทน โอเคไหม ถ้าเป็นแบบนี้จะพอจำได้นะคะ จากนั้นนะ เราก็เริ่มต้นเลยนะ ให้ u นะคะ เท่ากับ sin x นะคะ diff u เลยค่ะ diff sin ได้อะไร ได้ cos x dx นะคะ จากนั้นค่ะเราก็แทนค่าเลยค่ะ เหมือนอันเมื่อกี้นี้เนาะนะคะ อาจารย์ก็จะพยายามจัดรูปนะคะ ให้มันเป็นไงเอ่ย อยู่ในรูปของ cos x นะคะ คูณกับ dx เข้าไว้แบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้มัน ใส่เป็นค่า u ก่อนนะคะ แบบนี้นะ ก็ได้เป็น sin กำลังสองคูณกับ cos กำลัง 2x นะคะ แล้ว cos จริงๆมันกำลัง3ใช่ไหม เราก็แบ่ง1ตัวใช่ไหม มาคูณกับ dx แบบนี้นะคะ ด้านหลังตรงนี้เราจะได้เป็น du โอเคปะนะคะ หลังจากนั้นเหมือนเดิมให้ทำไงนะ เนื่องจากเราแทน u เป็น sin อาจารย์จะขอเปลี่ยน cos ตัวนี้นะคะ โดยใช้เอกลักษณ์ของมันก็คือ cos กำลัง 2x เนี่ยจะเท่ากับ 1 ลบด้วย sin กำลัง 2x นะคะ แทนค่าลงไปแบบนี้ ทำเหมือนกับข้อเมื่อกี้เลยจริงๆแล้วอะนะ เราก็คูณไปเลยค่ะ เป็น sin 2x นะคะ คูณด้วย 1 ลบ sin กำลัง 2x แบบนี้นะคะ อันนี้ด้านหลังอาจารย์เขียนเป็น du เลยแล้วกันนะ โอเคนะคะ จากนั้นนะคะ ก็เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยน sin กำลังสองขออภัย เปลี่ยน sin x ทั้งหมดให้เป็น u เนาะ อันนี้เป็นกำลังสองก็เป็น u กำลังสองเนาะ คูณด้วย 1 ลบ u กำลังสองแบบนี้นะคะ du ค่ะ คูณกระจายเข้าไปเลยค่ะ เป็น u กำลังสองลบ u กำลัง4นะ แล้วก็ du ค่ะ หาอินทิเกรตเลยนะคะ ตรงนี้ได้เท่าไหร่เอ่ย อินทิเกรต u กำลังสองก็ได้เป็น u กำลัง3ส่วน3ลบ u กำลัง5ส่วน5นะคะ บวกด้วย c ค่ะ จากนั้นเราก็แทนค่า sin กลับไปนะคะ u เป็น sin ก็เป็น sin กำลัง 3x นะคะ หารด้วย 3 ลบด้วย sin กำลัง 5x หารด้วย 5 นะคะ และบวก c ค่ะ อันนี้ก็เป็นคำตอบของข้อนี้ค่ะ ค่ะ และสำหรับตัวอย่างนี้นะคะ เราก็ดูที่ ตรงยกกำลังอยู่เหมือนเดิมเนาะว่าตรงนี้เป็นเลขอะไรเอ่ย เป็นเลขคู่แล้วนะคะ จะสังเกตได้ว่าเมื่อกี้2ข้อมีเลขคี่อยู่ แต่ในโจทย์นี้เนี่ยไม่มีเลขคี่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะเข้ากรณีที่ไหนเอ่ย กรณีที่3เนาะ กรณีที่3บอกว่าอะไรเอ่ย ให้เราเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยน sin กำลัง 2x นะคะ ให้อยู่ในรูปของ 1 ลบ cos 2x หารด้วย 2 และ cos กำลัง 2x นะคะ เท่ากับ 1 บวก cos 2x นะคะ ส่วน 2 นั่นเองนะคะ เราก็ มาแทนค่ากันเลยค่ะ อาจารย์เขียนสวยๆให้ใหม่ตรงนี้อีกทีนึงแล้วกันเนาะนะคะ เปลี่ยน ต้องเป็น2 sin กำลัง 2x เท่ากับ 1 ลบ cos 2x นะคะ แล้วก็หารด้วย 2 ค่ะ และก็ cos กำลัง 2x เท่ากับ 1 บวก cos 2x หาร 2 นะคะ เราก็แทนค่าลงไปเลยค่ะ จาก sin กำลัง 2x cos กำลัง 2x จะเท่ากับ 1 ลบ cos 2x นะคะ หารด้วย 2 วงเล็บค่ะ แล้วก็คูณด้วย 1 บวก cos 2x นะคะ หารด้วย 2 อีกเช่นกันนะคะ วงเล็บแบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะ เราก็ทำไงเอ่ย คูณมันออกมานะคะ ข้างล่างเนี่ย คูณกันได้เท่าไหร่ ได้ 4 นะ ข้างบนล่ะ เราสังเกตว่ามันคืออะไรเอ่ย มันคือเป็นแบบนี้นะ 1 ลบ cos 2x คูณด้วย 1 บวก cos 2x นะคะ ข้างล่าง 2 คูณ 2 ก็เป็น 4 อย่างนี้เนาะ อันนี้เราจะเห็นได้ว่ามันคือผลอะไรคะ ผลต่างกำลังสอง หรือมันคือ a อยู่ในรูป a กำลังสองลบ b กำลังสอง ซึ่งจะเท่ากับ a ลบ b คูณด้วย a บวก b แบบนี้เห็นไหมคะ เนาะเพราะฉะนั้นเป็นไงคะ ตรงนี้เราก็จะได้ว่ามันเท่ากับ1ก็เป็น a นะ ก็เป็น 1กำลังสองนะคะ ลบด้วย cos นะคะ 2x กำลังสองแบบนี้ค่ะ หารด้วย 4 ค่ะ อย่างนี้เนาะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จัดรูปต่อค่ะ กระจายให้มันออกมาเป็น1ส่วน4นะคะ ลบด้วย cos กำลังสองเนาะ cos 2x กำลังสองนะคะ หารด้วย 4จากนั้นค่ะ เราก็เปลี่ยน เห็นไหมว่าอันนี้มันเป็นกำลังสองอีกแล้วใช่ปะซึ่งเราไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะคะ เราจะขอเปลี่ยน cos กำลังสองให้กลายเป็น อยู่ในรูปของอันนี้อีกเช่นกันนะคะ แบบนี้ ซึ่งหนูเห็นอะไรไหมคะ มันเป็น cos กำลังสองเหมือนกัน เพียงแต่ฟังก์ชันข้างหลังมันคือ 2x ใช่ไหม เราก็เปลี่ยนทุกอย่างเลยนะคะ ที่เป็น x เนี่ยแทนที่ด้วย 2x ซะ เดี๋ยวจะเขียนให้ดูนะก็เป็น cos กำลังสอง 2x แบบนี้ใช่ไหม อย่างนี้เนาะ ก็จะเท่ากับ 1 บวกด้วย cos อันนี้มันเป็น 2x คูณ 2x ก็จะกลายเป็น 4x นั่นเองนะคะ แล้วก็หารด้วย 2 ค่ะ แบบนี้เราก็แทนค่าลงไปเลยค่ะ แทนค่าลงไปอีกก็จะได้เป็น1ส่วน4นะคะ ลบด้วยเศษ1ส่วน4คูณด้วย 1 บวก cos 4x นะคะ แล้วก็หารด้วย2หารด้วย 2 นั่นเองค่ะ แบบนี้ โอเคไหมนะคะ ก็คือ cos กำลัง2 2x นะคะ หารด้วย4มันก็คือเอาเศษ1ส่วน4ไปคูณอยู่กับ cos ใช่ไหม แล้วก็ดึงออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็กระจายอีกค่ะ กระจาย คือเราเวลาเราจะหาอินทิกรัลเนี่ย เราพยายามกระจายออกมาให้มันได้หลายๆเศษส่วนย่อยออกมา เพราะว่ามันจะคำนวณง่ายขึ้นนะคะ เศษ1ส่วน4นะคะ ได้เป็นลบเนาะ อันนี้เราก็เอาเข้าไปหารเลยก็ได้ เป็น วงเล็บนะคะ เศษ1ส่วนเศษ1 1บวก cos 4x นะคะ หารด้วย 8 อย่างนี้เนาะ แล้วเราก็กระจายออกมานะคะ ได้เป็น1ส่วน4ลบ1ส่วน8นะคะ และลบด้วย cos 4x นะคะ ส่วนด้วย 8 นะคะ ที่ลบเพราะอะไร เพราะว่าตรงนี้มีเครื่องหมายลบอยู่ข้างหน้า เห็นปะเนาะ แล้วมันก็คือคูณกระจายเข้าไปแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นข้างหน้าก็เลยจะต้องเป็นลบ cos 4x นั่นเองนะคะ จากนั้นค่ะ เมื่อเราได้ตรงนี้แล้วเราก็เอามาคำนวณเศษ1ส่วน4ลบเศษ1ส่วน8เนาะ คำนวณได้กันอยู่นะ คอรนอของมันคืออะไรเอ่ย 4 กับ 8 ก็คือ 8 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น1ส่วน4เราก็คูณ 2 เข้าไปทั้งบนและล่างเนาะ ก็ได้เป็น2ส่วน8นะคะ ลบด้วย1ส่วน8เนาะ ลบ cos 4x ส่วน 8 อีกทีหนึ่งนะคะ ฝั่งข้างหน้าตรงนี้ในวงเล็บเขียวนี่ก็จะได้เป็นอะไรเอ่ย2ส่วน8ลบ1ส่วน8ก็ได้เป็น1ส่วน8นะคะ ลบด้วย cos 4x ส่วน 8 ค่ะ ค่ะ และผลลัพธ์จากหน้าเมื่อกี้นี้นะคะ อาจารย์ก็ยกมาให้แล้วนะ ก็คือ sin กำลัง2 x cos กำลัง2 x นะคะ เท่ากับเศษ1ส่วน8ลบด้วยเศษ1ส่วน8คูณด้วย cos 4x นั่นเองค่ะ จากนั้นเราก็มาหาอินทิกรัลของฟังก์ชันนี้กันนะคะ ฟังก์ชันโจทย์เนี่ย dx เนาะ เราก็แทนค่าไปเลยในสิ่งที่เราจัดรูปมาแล้วเนาะ cos 4x แล้วก็ dx แบบนี้ค่ะใส่วงเล็บให้นิดนึงนะคะ เราก็แก้อินทิกรัลออกมาเลยเนาะ อินทิเกรตนะคะ เศษ1ส่วน8เราก็จะได้อะไรเอ่ย ก็เป็นเศษ1ส่วน8 x ถูกไหมคะ ด้านหลังนี่ล่ะนะ ลบดึง1ส่วน8ออกมาก่อน อินทิเกรตของ cos 4x จะได้อะไรเอ่ย ก็ได้เป็น sin ใช่ไหม diff sin ได้ cos นะคะ แล้วยังไงต่อ เราก็ได้ 4 ออกมาด้วยใช่ไหม เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องหาร 4 คืนนะคะ เป็นแบบนี้ แล้วก็บวก c ไปค่ะ ก็จัดรูปอีกนิดนึงนะคะ ก็เป็น x ส่วน8เนาะ ลบด้วยนะคะ sin 4x ส่วนด้วย 32 บวก c ค่ะ อันนี้เดี๋ยวจะเช็คให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะ เช็คเนาะ บางทีแบบเราทำแล้ว ไม่ค่อยมั่นใจเลยว่าเราได้คำตอบในการอินทิกรัลที่ถูกต้องหรือเปล่านะคะ ก็ diff sin 4x นะคะ ส่วน 4 diff เลยค่ะ ได้เท่าไหร่เอ่ย diff sin ได้ cos 4x นะคะ แล้วก็อันนี้ดึง1ส่วน4ออกใช่ไหมนะคะ แล้วก็ต้อง diff 4x อีกทีหนึ่งก็คือได้ 4 เนาะ เพราะฉะนั้นตัดกันจึงได้ cos 4x พอดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย แปลว่าเรา integral cos 4x dx นะคะ ก็จะเท่ากับ sin 4x ส่วน 4 ถูกต้องค่ะ โอเค ก็ได้คำตอบเท่านี้ค่ะ